สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ ชาวไม้ดอกไม้ประดับ บอนสี นะครับ และก็ อะโลคาเซีย โคโลคาเซีย และก็ต้นไม้อื่นๆครับที่เราเลี้ยงกันเนาะวันนี้ผมอาจจะให้ดูอะไรครับ นิดหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูด้วยกันครับ เอาละครับมาดูสิ่งนี้กันเนาะนะครับ อันนี้ผม ซึ่งไปขุดมา เพราะว่าที่บ้านนี่เลี้ยงวัวไว้หลายตัวครับ6-7 ตัว ทีนี้ดินเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นดินที่ วัวได้ขี้ทับถมกันมาเป็นเวลานานแล้ว นะครับ แล้วผมก็ไปขุดมา ขุดมาเสร็จเรียบร้อยก็ต้องมาตากแดด ตากแดดพอให้หมาดๆนะครับ แล้วก็มาเก็บ รากของไม้อื่น ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อ เอาเขาเนี่ย ไปใส่ให้กับต้นไม้ ที่เราปลูกไว้ไม่ว่าจะเป็นบอนสี ไม่ว่าจะเป็นพวก อะโลคาเซียโคโลคาเซียนะครับ ซึ่งไม้ทุกชนิด ชอบปุ๋ยทั้งนั้นครับ ไม่ได้ชอบสารเคมีอะไรเลย แต่ชอบปุ๋ยที่มีเป็นปุ๋ยคอก อันนี้สะสมกันไว้นานนะครับ ผมก็เลย ทำคลิปมาให้ดูกัน นะครับ ผมก็เอามาตากนี่ไส้เดือนยังอยู่เลยนะครับไส้เดือนอะไรยังอยู่หมด ก็เอามาให้ดูกัน เพราะว่าหลายคนอาจจะ มี หรือว่าเอา ขี้วัวมาทำปุ๋ยคอกอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยคอกด้วยธรรมชาตินะครับ เพื่อหลายคนต้องการที่จะดูนี่ผมตากไว้ทั้งหมด4ถาด ต้องมานั่งเลือกราก ไม้รากบอนนาที่ติดมาทิ้งนะครับ และก็ได้ใช้เอาไปใส่ให้กับต้นไม้ ที่เราต้องการ ขอบคุณทุกคนครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมลุงหนอมบางหนอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ